ความร่วมมือระหว่างคณะเภสัชศาสตร์ในเครือข่ายอาเซียนเป็นสิ่งสำคัญมาก และมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เข้าร่วมประชุม The สองพันยี่สิบห้า ASEAN PharmNET Summit เพื่อส่งเสริมความร่วมมือนี้ในระดับภูมิภาคการประชุมนี้เป็นช่องทางสำคัญในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาในเครือข่ายอาเซียน ซึ่งจะมีผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและระบบสุขภาพในภูมิภาค ความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและระบบสุขภาพในภูมิภาค เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะเจ้าภาพประชุม The สองพันยี่สิบห้า ASEAN PharmNET Summit ที่จัดขึ้นใน Can Tho University of Medicine and Pharmacy สาธารณรัฐ สังคมนิยมเวียดนาม มีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งเป็นผู้แทนจากคณะเภสัชศาสตร์ของสถาบันต่างๆ จากประเทศไทยและประเทศอาเซียนอื่นๆ เช่นประเทศมาเลเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวราชอาณาจักรกัมพูชา ประเทศสิงคโปร์ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย และสหรัฐอเมริกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพกปฐมทัศน์ศรีสุขรองคณบดีฝ่ายบริหารกลยุทธ์และพัฒนาองค์กรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดเผยว่าการประชุมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการด้านเภสัชศาสตร์และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างคณะเภสัชศาสตร์ในเครือข่ายอาเซียนซึ่งจะมีผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและระบบสุขภาพในภูมิภาคการประชุมจะหารือแนวทางความร่วมมือในการเรียนการสอนการวิจัยการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากรการแลกเปลี่ยนอาจารย์การทำวิจัยร่วมกันและการพัฒนานวัตกรรมทางเภสัชศาสตร์ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และวัฒนธรรม การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และวัฒนธรรมระหว่างสถาบันการศึกษาในเครือข่ายอาเซียนเป็นสิ่งสำคัญมากและมหาวิทยาลัยขอนแก่นเชื่อว่าการสร้างเครือข่ายความร่วมมือนี้จะส่งผลต่อการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษาให้เป็นพลเมืองที่มีความเข้าใจและเข้าสังคมระหว่างประเทศซึ่งจะส่งผลต่อการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกและความร่วมมืออย่างยั่งยืนในภูมิภาคอาเซียน ในโอกาสนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับเกียรติให้รองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงเยาวเรศชูลิขิตเป็นผู้แทนจากคณะเภสัชศาสตร์ประเทศไทยนำเสนอผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษา Student Exchange Management ซึ่งสะท้อนถึงความสำเร็จของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นในการบริหารจัดการโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการสร้างโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้วัฒนธรรมวิชาชีพและนวัตกรรมทางเภสัชศาสตร์ในระดับนานาชาติ แลกเปลี่ยนนักศึกษาและการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การแลกเปลี่ยนนักศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการจัดการโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักศึกษาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่เก้าของมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้านการนำสู่ความเป็นนานาชาติ Internationalization แต่นี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้การแลกเปลี่ยนนักศึกษาไม่ใช่เพียงการเรียนรู้วัฒนธรรมและวิชาชีพเท่านั้นแต่ยังมีผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและระบบสุขภาพในภูมิภาคด้วยการสร้างเครือข่ายและความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาในเครือข่ายอาเซียนเป็นสิ่งสำคัญที่จะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและระบบสุขภาพในภูมิภาคอย่างยั่งยืน คุณคิดว่าการแลกเปลี่ยนนักศึกษาเป็นสิ่งสำคัญมากถึงไหนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและระบบสุขภาพในภูมิภาค คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาในเครือข่ายอาเซียน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเปิดโอกาสให้คุณแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราโปรดแสดงความคิดเห็นของคุณในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้